แต่มันว่าปีนี้ก็จักว่าแม่นหยังเนาะ งานบ้านข้อยก็หายากยากเด้อพี่น้อง โอ้ย งานหายากอยู่หม่องข้อยอยู่นี่ หม่องข้อยอยู่มันก็เป็นบ้านนอกบ้านนาเนาะ มันก็บ่มีดอกโรงงงโรงงานน่ะ อิหยังล่ะ แม่เว้าอยู่ อย่าฟ้าวกวน มันก็บ่มีดอกโรงงงโรงงานน่ะ แถวบ้านข้อยนั่นน่ะพี่น้อง มันมีแต่ตามร้านนี่ล่ะ กับเซเวอกเซเว่น โลตัส โอ้ย ข้อยก็หางานเฮ็ดอยู่ งานก็หายากยาก หม่องใดก็มีแต่คนเฮ็ดงาน คนเต็มเนาะ คนมันเกาะงานพี่น้อง ทุกมื้อนี้ ถ้ามันบ่เกาะงานมันก็บ่มีกินบ่มีอยากนี่ล่ะ เฮ็ดงานหม่องใดก็ต้องทนต้องเฮ็ด เขาโขกเขาสับปานใดก็ต้องทนต้องเฮ็ด เพราะว่าญ้อนว่าบ่เฮ็ดออกมาแล้วก็จักว่าสิไปเฮ็ดหยังเนาะ ทุนเทินก็บ่มีพอสิขายของเนาะ ทุกมื้อนี้คือใช้ชีวิตยากคักแท้พี่น้อง เป็นคือข้อยบ่ โอ้ย ข้อยละบ่แปลกใจดอกที่ว่าคนแถวบ้านข้อยออกไปหาเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัด อยู่อุตสาหนิคม 304 แถวปราจีน แถวหยังพู้น แถวพู้น หม่องหาเงินมันหลาย หม่องบ้านเฮามันบ่มีหม่องหาเงินหลายพี่น้องเนาะ โอ้ย ข้อยก็เครียดหลาย งานก็หายากยาก เครียดอีหลีล่ะ ผัวหาผู้เดียวก็บ่พอกินพอใช้เนาะ ก็ต้องซ่อยกันหาล่ะเนาะ แม่นบ่ล่ะ
เราเจอหมู่บ้านด้วยครับ โกเลมกำลังตีสไลม์อยู่
บ่ได้เกิดมามีเงินมีทองคือจั่งคนอื่นเขา พ่อแม่บ่ได้ปูทางไว้ให้ หาอยู่หากินเอง อยากได้หยังมีหยังก็ต้องสร้างเองหาเอง บ่ได้มีสมบัติพ่อแม่กองไว้ให้ตั้งแต่เกิดมาเนาะ
โอเค ไม่มี
ผู้ใดเป็นคือข้อยแน่ เครียดเนาะ
แล้ว ผมกลับมาลงคลิปทุกวันแล้วนะครับทุก